ก็ขอสวัสดีเป็นที่ทางการนะครับ ทางเราก็ได้เป็นการเปิดตัวช่องอย่างแท้จริงนะครับ หลังจากมีการเอาคลิปลงแล้วมันไม่ยอมรับนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดเซิร์ฟเล่นๆกันก่อนนะครับ ในเซิร์ฟของผมเองนั่นแหละ
คลิปยัง โอเค
เดี๋ยว เล่นต่อเล่นต่อ โอ้โห เวลเต็มน้ำอ๋อไม่ใช่เวลเต็มน้ำ
สวัสดีครับพบกับ Tee Gammer ครับ
Tee Gammer อันนั้นมันชื่อพี่เฮ้ย
ใช่
ในไมน์คราฟด้วย
มาครับ Tee Gammer เหรอ
กดขี่อะไร
อย่าลืมกดใช้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อันนี้นะครับแล้วแล้ววันนี้ขอลาก่อนเลยนะครับ
แล้วก็ เออ ไอเมื่อกี้ของน้องผมนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ ของผมนี่ยังไม่ลานะครับ ยาวไกล อันนั้นก็บ้านไอบิ๊กซ่าซ่า มันก็มีคลิปลงเป็นทางการอยู่แล้วอะ ก็เปิดตัว ช่อง น้อยๆ กดถูกใจชอบหรือไม่ชอบเลยก็กดไม่ถูกใจเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจเลยก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ยไม่ต้องแชร์ไอ้มั่วไอ้มั่วไอ้มั่วก็ตามนั้นเลยครับ ถ้าชอบมากๆก็กดซับก็ลาไปก่อนนะครับ